สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่1สิงหาคมนี่ก็จะได้โชคดีกันแล้วนะครับใครที่ไม่เคยถูกหวยเลยไม่เคยโชคดีเลยนี่ก็ขอให้ถูกก็ขอให้โชคดีกันในงวดของวันที่1สิงหาคมใครที่เคยถูกอยู่แล้วก็ขอให้ถูกอีกงวดที่แล้วถูก1ใบงวดนี้ก็ขอให้ถูก2ใบนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในสูตรที่ลงให้ไปในที่ชัยดวงเฮงนะครับก็จะมีนะครับหลากหลายสูตรผ่านมานะครับทั้งสรุปให้แล้วทั้ง2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบนก็มีนะในงวดนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับสำหรับในงวดนี้ ซึ่งในสูตรที่เป็นสูตรเดิมนี่ ตามจากในงวดที่แล้วก็เป็นในสูตรนี้เนาะสูตร2ตัวล่างนะครับ งวดที่แล้วนี่ ไปบนนะครับไปบนเนาะ0 5ชุดเต็มล่างนะครับงวดนี้นี่บางท่านบอกเอ๊ะมันอาจจะไปบนอีกนะครับเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่างวดนี้จะไปบนหรือไปล่างนะครับอันนี้ไม่มีเนาะอันนี้ก็มีทั้ง5ทั้ง3เลย สูตรนี้ก็ได้ทั้งนะครับตรงแล้วก็กลับนะครับ เนี่ยมันมาตรงนี้นะครับเนาะ ก็ลองดูในงวดนี้นะครับ2สูตรนี้นะครับ ซึ่งจับคู่ก็จับให้แล้วนี่แหละในชุดเต็ม นี่ก็เป็นในสูตรเก่านะครับ ก็ขอให้มานะครับขอให้เดินดีต่ออีกแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะ ก็มันก็จะมีในอีกสูตรหนึ่งนี่เป็นสูตรใหม่ นี่นะครับ สูตรนี้นี่ก็จะเป็นในที่5งวดติดแล้วนะครับเนาะ นี่แหละงวดล่าสุดเด่นชุด1ชุดที่2ซึ่งจับคู่กันก็ได้ในชุดนี้นะครับ นี่แหละก็ลองจับมาชนกันนะครับมันชนกันเลขไหน นี่เนาะชนเลขนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นนะครับใน7มี7ไหนบ้าง ตรงนี้ไม่มี7มีแต่8เนาะ นะครับ ก็นี่แหละนะก็ชนกันในที่ใน1เนาะนี่ใครชอบ1นี่วันนี้1อาจจะมาล่างก็ได้เนาะถ้า1มาในสูตรนี้นี่เข้าทั้ง2สูตรเลย นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งผมก็สรุปให้ไปแล้วก่อนหน้านี้ ใครยังไม่ได้ดูนี่นะครับ สรุปหวยใน2ตัวล่างเนาะ งวดที่แล้วเน้น5งวดนี้ก็เน้น5นะครับเนาะใครไม่ชอบก็อาจจะเอาตัวอื่นก็ได้ นี่แหละล่างนะครับ ผมติดไว้บนด้วยนะรู้สึกว่าจะมีใน ชุดเดียวด้วยนะเม็ดเดียวที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในเลขนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเคลื่อนกันนะครับ เนี่ยเนาะ งวดก่อนให้ไป72ออกมา17งวดนู้นที่แล้วนะครับให้ไป59ออกมา05งวดนี้ลองดูนะครับให้ไป58นี่มันจะเคลื่อนไปออกตรงไหนไปอีกไหมนะครับซึ่งนั่นแหละนะครับมันก็เลขรถเนาะงวดที่แล้วมันค่อยมันชอบออกตามกันนะครับเนาะมันจะออกนี่มันก็ออกงวด2งวดนี่แหละนะงวดนี้ก็ลองตามอีกสักงวดนะครับเลขรถนี่งวดที่แล้ว53เนาะงวดนี้ก็เดี๋ยวตรงนี้58กับ83นี่แหละ นะคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูก ซึ่งมันก็มีในสูตรล่างสูตรเดิมใช้มาหลายงวดแล้วนะครับก็จะเป็นในสูตรล่างเดินดี สูตรนี้นี่งวดที่แล้วนี่เข้านะครับไปเข้าในที่ล่างตรงๆเลย53เนาะ ส่วนในหลัก10ของสูตรเนี้ย ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับในเด่นล่างนี่ เนี่ย วันนี้5 6 7งวดที่แล้ว4 5 6ก็มาในหลัก10วันนี้ก็มาในหลักหน่วยอันนี้มา10มา10มา10หลังๆนี่มา10เลยเนาะสูตรนี้เพราะว่ามันเป็นสูตรล่างเดินดี ในหลัก10เป็นสูตรหลัก10นะครับ นี่แหละงวดนี้จะมาในหลัก10หรือหลักหน่วย ซึ่งผมคิดว่าผมเก็งไว้นะครับเนาะโอ้เก็งไว้ <laughs> คิดว่ามันน่าจะมาในหลักหน่วยนะครับเนี่ยคิดว่าใน2ตัวนี้แหละถ้าจะมา5กับ6นี่แหละ เพราะว่ามันเลขดับเนี่ยงวดที่แล้วมันเข้า มันไม่หลุดสักสูตรเลยผมว่าในงวดนี้ มันน่าจะหลุดในหลักหน่วยนี่แหละไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนหรือจะหลุดทั้งหลัก10หลักหน่วยนี่ ในเลขดับนะครับเลขดับบางทีก็อาจจะมาเป็นในเลขเด่นก็ได้เนาะ มานั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในที่ล่าง อันนี้ก็จะเป็นในเด่นล่างเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในล่างนะครับแล้วก็สรุปให้ ก็หวังว่าจะมีตัวเลขที่ถูกใจแล้วกันนะครับเนาะส่วนในสูตรที่เป็นเลขวิ่งนี่ ก็จะเป็นในนี้นะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ วิ่งก็จะเป็นวิ่งบนล่างเลยนะครับยังไงก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องอีกเหมือนเดิมแล้วกันนะ1 2 3 4 5 5งวดนะครับ วิ่งตัวเดียวเนาะก็จับได้นะครับทั้งบนแล้วก็ล่างเลย อันนี้ก็เลขวิ่งเหมือนกันเนาะเลขเด่นเนี่ยเด่นบนนี่ชอบมาล่างครับชอบติดมาล่าง สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมเนาะบางทีก็สูตรเก่านี่อาจจะบางทีมันเป็นสูตรเด่นบนบางทีอาจจะมาล่างด้วยนี่ สูตรนี้ก็มาล่างด้วยนี่ มีงวดที่แล้วนี่แหละที่หลุดนะพอจับทางได้นี่หลุดเลยนะครับ แล้วก็ในสูตรในรางวัลที่1ในงวดที่แล้วที่ลงให้ไปเนาะเนี่ย มันมาในหลักร้อยแค่หลักเดียวนะครับเนาะ ซึ่งก็เลยตามต่ออีกนะครับ ก็ได้5นะครับ งวดที่เราได้4เนาะเข้ามา4ในหลักร้อยเอาสูตรรางวัลที่1นี่แหละ แต่ผมคำนวณแค่หลักร้อยเนาะไม่รู้ว่าหลักอื่นจะเป็นยังไงนะครับสำหรับในสูตรนี้รางวัลที่1นี่ มันก็ยากเนาะ6ตัวนะ3ตัวยาก ใเนี่ยก็มีในเด่นบน9กับ5เนี่ยเอามาชนในหลักร้อยเนี่ยที่ได้5เนี่ยสูตรหลักร้อยเนี่ยถ้า5มาเนี่ย ก็น่าจะกลับมาแล้วเนี่ยสูตรเนี้ยหลุดมา2งวดแล้วนะครับสูตรหลักร้อยนี่ นะครับ แรกๆนี่เข้าดีเลยเนาะหลังๆนี่หลุดนะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับเนาะเนี่ยชนกันเนี่ยในเด่นบนก็มี5เนี่ยสูตรในรางวัลที่1เนี่ยหลักร้อยก็เป็น5เนี่ย ลองดูนะครับหลักร้อยนะก็ขอให้มาแล้วกัน นะครับแล้วก็ในชุด บนนะครับสูตรบน ก็ได้ทั้งตัวตรงแล้วก็ตัวกลับนะครับ ชุดเต็มบนเนาะนี่แหละ5 6 7 8 9 0นี่แหละก็นำไปจับคู่กันนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนท่านไหนที่ อ๋อนะครับสูตรในเลข ในสูตรเนี้ยก็น่าสนใจนะครับเนี่ย เป็นสูตรเก่า ทั้ง2สูตรเลยนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยให้ชนกันนะเป็นสูตรเม็ดเดียวเนาะสูตรเก่า งวดที่แล้วให้0 2อันนี้0 3เนาะแต่ก็มา0เนาะเนี่ยมันมาในหลัก10ยิ่งเป็นสูตรเนี้ยถึงจะหลุดเนี่ยแต่ก็ยังติดมาในหลักตรงหลักอยู่นะครับเป็นสูตรล่างสูตรนี้ งวดที่แล้วนี่มา3นะแต่หลัก10ไม่มา งวดก่อนนี่6นี่ออก6 1เนี่ยให้6 5เนาะ งวดนี้มาในหลัก10งวดนี้มาในหลักหน่วย ก็งวดนี้ซึ่ง2สูตรนี้นั่นแหละมันให้เหมือนกันเลย6 2เนี่ย มันก็น่าสนใจนะครับเนาะ หรือจะ6อาจจะไม่มาคู่กับ2หรือจะเป็นคู่กับตัวอื่น6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 5 6 6 7นะก็ลองจับไปดูนะครับ หรือจะเป็น2ในที่มาในหลักหน่วย ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรบนก็ในปกสลากอย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในปกสลาก นี่แหละ ก็มา เป็นสูตรบนเนาะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละนะครับเนาะแต่8นี่เน้น8เน้นบนเลยนะครับ นี่แหละนะก็ขอให้โชคดีกันนะครับก็ หลังหวยออกนี่เราก็มาสรุปแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสูตรลับแล้วกันนะครับเนาะสูตรลับนะวันนี้ลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับไม่ได้ลงวิธีการคำนวณสูตรเนาะก็สูตรเนี้ย สลับกันมาเนาะนะครับก็ ล่างก็4งวดแล้วเนาะ1 2 3 4เนาะ บนก็4งวดเหมือนกัน1 2 3 4นะ นะครับก็บนก็มา4งวดติดเลยนะครับแล้วก็มา2 ล่างมา2งวดนี่แหละงวดล่าสุดก็จะเป็นบนเป็นล่างนี่เดี๋ยวก็ได้รู้กันเนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่รอในสูตรนี้หลังหวยออกนี่เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับงวดที่แล้วนี่ ซึ่งหลายท่านก็ถามกันเข้ามาเนาะในงวดของวันที่1สิงหาซึ่ง มันใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่า มันเป็นในงวดใช้เฉพาะงวดของงวดกลางเดือนนะวันที่16ในงวดที่แล้วนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเป็นสูตรบนนี่05เนาะมาตรงๆเลยนะในงวดที่แล้วนี่ นี่แหละ700712มาตรงตรงตรง ตรงกลับเนาะ กลับตรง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  กลับ ตรงอ่ะตรงก็เข้าตรงส่วนมากนะครับเนาะ เนี่ยตัวกลับเข้าไปล่างใครรอสูตรนี้นี่ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับหลังหวยออกได้ดูกันแน่นอนสำหรับในสูตรลับนะครับสูตรลับปัง สูตรลับปังนะครับจะเรียกง่ายๆก็สูตรลับปังนั่นแหละนะครับใครอยากได้สูตรลับปังนี่เดี๋ยวหลังหวยออกได้ดูกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะก็ขอให้โชคดีกันนะครับก็ใครที่อยากถูกหวยอยากรวยๆเฮงรวยๆนะก็หมั่นทำบุญเสริมดวงนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนทุกท่านจะถูกหวยนะครับเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ